ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบิ้งสวนมะครัวเพิ่นเด้อ สวัสดีค่ะ คุณ คุณตา
สวัสดีครับ
ชื่ออย่างคะ
ชื่อสงกรานต์ผิวรอ
อืมนี่สวนถั่ว
ครับ
อืมมันปลูกพันธุ์อย่างเฮือ
พันดกพิจิตร
พิจิตรสามบ่
ครับ
อืมเบิ้งมาเบิ้งเด้อมาชมสวนเพิ่นเด้อเมื่อเช้านี้ลูกสาวเพิ่นไปเก็บไปขายค่ะ ได้มัดละแปดสิบบาทก็มื้อนี้มันลงได้เบิ่งเด้อดกจังเฮียสัมภาษณ์มาแล้วค่ะสัมภาษณ์ลูกสาวเพิ่นแล้วเพิ่นขอนอนก่อนเพราะว่าเพิ่นเก็บเที่ยงคืนเนาะมื้ออันทุกคืนนะโอ้ดกทุกโอ้ดกจังเนาะตาได้มาดูแลซอยปะ
เดี๋ยวเบิ่งพี่ได้จ้ะ
โอ้ดกจังเฮีย
เบิ่งทางไปยาวๆพี่ได้
มาเบิ่งแปลงยาวๆก่อนดกดกทุกแปลงค่ะ นี่ย้อนซ่อนเลยเนาะอันถามเพิ่นแล้วใส่สูตรปุ๋ย อันใส่สูตรสิบหกสามโตค่ะ ใส่บำรุงมากมันนะถ้าต้นมันโทรมเพิ่นก็ใส่สามสิบศูนย์แด้เบิ่งเบิ่งหรือดกแท้ดกของแท้นี่ค่ะพิจิตรสามเพิ่นเอาเพิ่นซื้อมาทางทางเน็ตทางอินเทอร์เน็ตอันทางหกอันเคอรี่นี่นะแล้วเพิ่นก็เอามาจมแนวไว้เองเพิ่นได้มาแล้ววะวะถ้าถ้ามันดกหลายมันหัวซีรีบแบบนี้เดี๋ยวค่ะเดินเนี่ย หัวซีรีบนี่แปลว่ามันบ่ค่อยพอปุ๋ยเนาะ
อืม อืมอืมอืม
เฮียมันก็
หัวลิฟ
อืม อันดอกมันซอดอกออกมาออกอีกเฮียถ้าเราเก็บไปแล้ว มันก็สิมีดอกออกมาอีก
อืมอืม
เก็บได้โดนเนาะเก็บได้โดนไปไหนเฮ้ยตา
โอ้เก็บได้โดนนะเป็นเดือนกว่าพุ่นอ่ะ
โอ้เดือนกลัวถ้าถ้าจังราคานี่คือสิได้จังเนาะ
แม่น
มามาเบิ่งข้างในเด้อ
แต่ราคามันนี่บัดอีลงลงเอาง่ายๆ
ถ้าขึ้นบึด
บัดนี้ขึ้น
ขึ้นขึ้นไวลงไวเนาะ
ยากเด้ <laughs>
โอ้เป็นตาสะออนเอ๊ะแท้ๆพวะเบิ่งดอกโถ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 อันเพิ่นก็มีเคล็ดลับเด้อค่ะเด้อเพิ่นนี่สิอันเวลามันออกแขนงมานี่เพิ่นสิขยายให้มันเต็มตะข่ายแล้วค่ะบ่ให้มันมันแย่กันว่างั้นเถอะให้กระจายออกไปเดี๋ยวแมวสิหาไปเบิ่งโอ้เดี๋ยวแมวเฮ็ดมาก็บ่เคยดกปานนี้จักเที่ยดกจังค่ะดกทุกฟังฟังนี้ก็ดก อืม อันนี้นี่นี่นอนเริ่มหลงนี่อันนี้ดอกมันหลุดจังซี่แปลว่านอนเจาะสมอลงแล้วค่ะเพิ่นฉีดยามื้อใดนะเฮ้ยตา
ยามือสามมือแล้ววะสามมือ
อืม สามมื้อแล้วก็ฉีดอะหน้าฝนนี่ก็โอ้งามงามดกจัง โทษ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 ดกกว่า อันละสองละสามละสองละสาม โอ้ดกแท้ๆ ให้แม่พาไปเบิ่ง
แต่ทั่วนี้ตาว่า อัน มันฉีดยาดูก็จริงแต่มัน ถ้าเราบ่ได้ฉีดสองงวดนี่
อืม
ฝักน้อยๆมันก็ วันได้ฉีด
อืม ไป หอยเพิ่นเด็ดยอดไว้เฮีย เพิ่นสิตอนยอดค่ะเนี่ย ตอนยอด จังค่อยให้มันดกอะค่ะ พอมันขึ้นไปให้มันเสี้ยวแล้วเพิ่นก็เด็ดยอดทิ่ม เออ เป็นเคล็ดลับเนาะ ว้า เบิ่งหอยเพิ่นเด็ดยอดทิ่มอะ ค่ะเป็นเจ้าเจ้านี่เป็นมืออาชีพเลยเด้อค่ะเนี่ย เพชรบครัวดก งาม มาเบิ่งแปลงนี้ มันบ่ใช่ว้า อืม พื้นที่ก็ประมาณไร่ ไร่ไปๆค่ะ มันเก็บมาแล้วสามงวด เพิ่งเพิ่งเก็บค่ะเพิ่งเก็บ โอ้ไปวันนี้เอาแถวนี้กลับไปเนาะ อ่อนนี่ประมาณบ่ายสองค่ะยายแมวว่างพอดีก็เลย มาเบิ่งสวนทั่วเฮินกันนะ โอ้ดกแท้ๆ เพิ่นปลูกห่างประมาณ มันต้นมันเถอะ โอ้ซอกหนึ่ง ซอกหนึ่งอะ ซอกเยียดแล้วก็โอ้โห เบิ่งหางยอดมันเลยหัว โอ้ งามฝั่งนี้ก็งามเพีย ฝั่งนี้ก็ดก นี่แหละ พิจิตรสาม แล้วแต่พันธุ์บางคนก็มักพิจิตรสามพิจิตรสามนี่มันจะเป็น เนื้อมันชิ้นแน่น แต่ของ น้องสาวเอาสายดำเนินมา แต่นี่พิจิตรสามนี่ มันจะ ฝักมันเนื้อมันชิ้นแน่นกว่าบ่ใครอ้วพอสายดำเนินนะคะ แล้วก็แต่หักความดกความ มันมันนี่ดีค่ะต้านต้านทานโรคใบเหลืองเนาะ โอ้งามงาม ดกแท้ๆดกตั้งแต่ รางฮอตยอด มีมากเบิด อืม ดกแท้ๆดกทุกแถวค่ะยายแมวเลยบ่ได้เลาะบนทุกแถวหรอกยายแมวเบิ่งเลาะ ดกทุกแถวแท้ๆ อันเคล็ดลับเราก็ต้องได้ฉีดยาดีๆเนาะ หนอนเจาะหันถ้าเราพอช่วงเอาดอก เราก็เร่งยาหนอนเจาะอัน หนอนเจาะสมอนนะคะซื้อมาเลย มาซีด พร้อมฮอร์โมนเร่งดอกนะ แล้วมันก็สิงามค่ะ แล้วก็สิได้เลยเพราะว่าเราเอา หนอนอยู่ พอมันเป็นฝักแล้วก็บ่มีปัญหาเนาะมันติดแล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็เอานี่ มันเคล็ดลับยายแมวเคยซีดเนาะซีดยานี่ ซีดตอนเช้าเลยค่ะเพราะว่าดอกมันบาน ประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยออกมาซีด ฮอดหกโมงนี่ก็ได้ค่ะเพราะว่าดอก ถั่วมันบานพอดีเนาะก็ได้รับยาพอดี พอนอนเจาะดอกนี่มันอยู่ข้างในเนาะ จังสิได้ผลดีค่ะ โอ้ ดกแท้ๆ ย้อนกลับไปอีก ย้อนแสงมัน ดอกมากนะ ดก แต่ทักสิฝักสั้นเด้ มันเก็บไปเมื่อเช้า เมื่อคืนนี้ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันเป็นคอกงัวเก่าเนี่ย
อืม ก็เลยงามบ่
เออแต่ธรรมดามันที่งามกว่านี้แล้วดินนี่มันดินมันจืดแล้วก็คือกับหมกทั่วพอดี
เป็นคอกงอกอะ อืม อืมอืม
ถ้าพวกทั่วนี้ถ้างามพอก็พอดี
อืม
อันนี้นี่พอดีมันดินมันจืดแล้วเนี่ยมันเป็นคอกงัวเก่าไปโดนตะกี้กับผู้วานผักสี
อืม อืม มันผักชีลาวะติ
สีลาว
โอ้ดกแท้ๆ
อืม อืม
ค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะคุณตาที่ให้ข้อมูลเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะให้ได้เบิ่งชมสวนเนาะ
ทำส่วน
ลูกสาวเพิ่นเฮ็ด
แล้ว
อันเป็นอาชีพ
แต่ฟังนั้นเขานะที่เอาดินมาใส่นะ
อืม
บอกให้เขาเอาดินมาใส่ที่ต้อยซะว่า
โอ้ พังของพวกติ
เออเนาะมันไปหุ้มสาบไปนะมันเป็นสี่เหลี่ยมแต่นี้มันเป็น
อืมบ่ได้ อืม
แหลมๆมันไม่ค่อยสวย
อืมอืมโอ้ดกแท้ๆดกแท้
อืม นี่มันหมอไปมันมักลูกรังได้กว่าแต่ว่า
ๆมันถึงให้
อันลูกมันมีปนลูกรังเนี่ยฉัน
จะงามบ่
ที่เป็นขี้งัวเก่า
อืม
ซื่อๆดอกกันฉัน ที่บ่งามปานนี้ดอกว่าลูกรังนี่มันก็
อืม
ดี
งามจังอะ ค่อยค่อยยังบ่เคยปลูกพันธุ์นี้จากเที่ย โอ้ ต้อง พวก มากน้อยมากไง สั่งลังเลยอะ
โดยกลับเข้าไปในเมื่อเนี่ย
ไปไปค่ะ
ไปที่เอานี่ฟากไปให้ยายจ้อยด้วย
ค่ะ
ไปไปตัดผม ต่อกัน
ค่ะ คลิปนี้ก็ พอสำนี้แล้วค่ะเด้อถ้ามัก อันยักเบิงให้ลมสักเฮ็ดยังไดเฮ็ดอันอย่างเด ให้กดไลค์กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะ เบิงมักทั่วเถอะนะ ดกแท้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ